สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแพ็คหอย ให้ท่านผู้ชมดูกันนะคะ นี่ค่ะ พอ ฝีมือ เป็นหอยโข่งใต้นะคะ พอนี่หยิบฝีมือช่วยเขาเลยที ตัวเติบๆนั้น นี่เลยค่ะทุกคน โอ้โห ตัวเท่าหน้าคนเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มแสงนะคะ เห็นไม่ชัดค่ะ นี่นะคะ ใครสนใจนะคะ เราจะทิ้ง Facebook ไว้นะคะ ใต้คลิป อันนี้คือออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งจ้ะ วันนี้ส่งไม่เยอะนะคะ สดๆ ใหม่ๆ ทุกวันเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวพาไปดูวิธีการแพ็คนะคะทุกคน นี่ค่ะ รับรองนะคะว่าปลอดภัยทุกตัว เราแพ็คอย่างดีเลยค่ะ แบบนี้ อัดฟางไปนะคะ ชั้นแรกอัดฟาง เราจะวางเป็นทีละชั้นนะคะ เพื่อที่ว่าน้องคายน้ำนะคะ ฟางจะได้รองรับน้ำไว้นะคะ ทำให้วัสดุไม่เสียหายค่ะ ของเรานะคะมีตั้งแต่ไซส์นี่เลยค่ะ ไซส์กินนะคะ โลละ 100 บาท ไซส์กิน ก็จะได้ประมาณ 20 กว่าตัวนะคะ ต่อ 1 โลนะคะ ส่วน ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ก็จะประมาณ 10-15 ตัว 1 โลนะคะ หรือว่าถ้าใหญ่หน่อยก็ประมาณ 9-10 ตัว ต่อ 1 โลค่ะ ไซส์แบบนี้นะคะ ก็จะประมาณโลละ 150 บาทค่ะ นี่ อันนี้คือเราพักให้น้องคายน้ำนะคะทุกคน สภาพก็จะแบบว่า สกปรกนิดนึงนะคะ ใครสนใจนะคะ ทักแชทเข้ามาได้ค่ะ หรือว่า โทรมาได้นะคะ ติดต่อสอบถามได้ค่ะ เรามีการเลี้ยงแนะนำนะคะ ว่าเลี้ยงยังไง รายได้อยู่ที่วันละ 1,000 ต่อวันเลยนะคะ นี่รายได้ดีมากค่ะ เดี๋ยววันหลังนะคะจะทำเป็นคลิปวิธีการเลี้ยงนะคะ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวจะให้ดูว่าเราแพ็คการขนส่งน้องไปยังไงนะคะ นี่เลยค่ะ ปกติแล้วจะใส่ถุงแบบพลาสติกนะคะ อีกทีนึง แต่ว่าวันนี้ถุงหมดนะคะ เราก็เลยไม่ใช้ถุง ใช้เป็นฟางนะคะ อัดเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ เหมือนที่พนักงานกำลังแพ็คอยู่นะคะตอนนี้ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน ตอนที่ว่าแพ็คเราก็จะมีการเจาะรูตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็พันสกอตเทปทั่วทั้งรังเลยนะคะทุกคน นี่ เพื่อป้องกันนะคะ ไม่ให้รังมันแบบเสียหาย เจาะทุกรังเลยนะคะ แล้วก็น้องจะได้มีอากาศออกซิเจนในการหายใจด้วยค่ะ เท่านี้นะคะ เจาะเข้าไป นี่นะคะ เตรียมตัวนะคะ เอาไปส่งให้กับบริษัทค่ะ ค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ก็ทักมาได้ค่ะ วันนี้นะคะก็ลาก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ